เอายัง นี่นะคะพี่ก้อนดูวิธีตัดรากค่ะ จับต้นไม้มา เดี๋ยว นี่ อันนี้รากใช่ไหมที่เราไม่ต้องการเขา เราใช้มีดคมๆหน่อยนะ ตัดรากออกทีละอันละอัน ตัดให้ชิดต้นเลยนะ กดต้นเอาไว้แน่นๆ อย่าให้ต้นโยก เอามือตัดรากออกแบบนี้ แล้วเราก็เอามีดจุ่มน้ำด้วย เดี๋ยวยางมันจะเกาะ อยู่ที่ต้นแล้วต้นมันจะไม่สวย ตัดหนึ่งอันแล้วก็จุ่มน้ำด้วย ตัดให้ชิดต้นเลยนะ อย่าตัดให้มันเหลือเดือยอะไรเลยนะ ให้มันเนียนติดกับต้นเลย แต่ว่าต้องรับมีดคมๆหน่อย ตัดออกให้หมดเลย ดูรากที่มันไม่สวยเงี้ย ที่เป็นส่วนเกินอ่ะ เอาออกให้เกลี้ยงเลยนะ นี่นะ นี่วิธีตัดรากสวยมาก หนูลองทำแล้ว โอเค แต่อันใหญ่อย่างเงี้ยเราเก็บเอาไว้ก่อนค่อยหากินได้ แต่อันเล็กๆฝอยๆเราไม่เอาเราก็ดึงออกมาเลย ตัดเสร็จแล้วเราก็ดึงออกมา แล้วก็กด ลงไป กดขี้ดินลงไปข้างล่าง แล้วก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ให้เขาหน่อยนึง อย่าใส่เยอะเกินนะ ใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันตายนะ มันร้อน เอาเรียงๆแค่นิดหน่อย ที่โคนต้น พอแค่นี้ แล้วเราก็เอาขุยมะพร้าวที่เล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ย ใส่ลงไป ชิ้นใหญ่เรายังไม่เอาเราก็แยกเอาไว้อย่างนี้ โยนไว้ข้างๆเลย เอาไว้ใส่ต้นอื่นได้ เราเอาฝอยๆมาใส่ ใส่รอบต้นเลยนะ นี่ ใส่แบบนี้ ให้รอบต้นเลย แล้วเราก็กดลงไปหน่อยนึง เพื่อจะให้เห็นโขดที่เราจะโชว์สวยๆ แล้วก็ตัดเสร็จแล้วก็เอาน้ำราดแบบนี้นะ ถ้าน้ำไม่เอาน้ำราดนะ มันดำนะ ต้นมันจะดำแล้วมันก็ไม่สวย นี่เห็นไหม เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูว่าก่อนตัดกับหลังตัดจะเป็นยังไง แค่นี้ แล้วก็กดอันนี้ลงให้มันสวยๆหน่อย อันไหนมันใหญ่เกินเราก็เอาออก เพราะมันขี้เหร่ งามไหมคะ แล้วก็ดูดอกกับใบว่าถ้ามีใบเหลืองเราก็เขี่ยออกเลย ก็จะสวยแล้วก็ได้ราคาด้วย เห็นไหม เดี๋ยวจะทำต้นใหญ่ให้ดูอีกนะ